สวัสดีท่านครับ ผมหนุ่มสุริยานะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ตรงกับวัน อาทิตย์ที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ได้ ท่านนะครับเข้าชม การ ตั้งด่านแล้วก็ ที่นี่ ที่นะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับเส้นไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมพาผู้ชมรับชม พร้อมกับ การตั้งของเรานะครับที่ ไปที่ ท่านนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ อีก150 เมตรนะฮะถึง จุดตรวจนะ ดูลักษณะการ ตั้งกลวยวางกลวยแบ่งช่องการจราจรนะฮะ แบ่งช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เข้าไปชมนะฮะแล้วก็จะพาไป พูดคุยนะครับสัมภาษณ์นะฮะผู้ปฏิบัตินะฮะท่านผู้ชม ดูนะ อันนี้เป็นช่องคู่ขนานนะครับช่องคู่ขนานนี้จะมีอยู่ทั้งหมด4 เลนนะฮะ4 เลน นะมี4 เลน เดี๋ยวเราดูการแบ่งช่องการจราจรให้เป็นด่านใหญ่มากครับด่านใหญ่มากนะครับ เป็นด่านใหญ่มากนะ เป็นด่านที่ใหญ่มากนะไม่ใช่ด่าน เล็กๆนะฮะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะฮะดูนะฮะดูลักษณะการวางนะฮะ ตั้งกรวยนะฮะ ไฟส่องสว่างนะฮะ ดูนะฮะตรงนี้ก็จะมีกล้องนะครับก่อนเข้าด่านนะฮะจะมีกล้องCCTV นะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะ อันนี้ฮะ มีกล้องนะฮะกล้องนี้มีกล้องนะฮะหนึ่งตัวนะฮะ ไฟสปอตไลท์นะฮะส่องสว่างก่อนเข้าด่าน คือมองมาแต่ไกลนะครับเห็นได้ชัดเจนนะฮะอย่างชัดเจนมากนะครับด่านใหญ่มากครับด่านใหญ่มากครับเป็นของ ด่านนะฮะ พี่หนุ่มจะพาเข้าไปชม สักครู่นะฮะเดี๋ยวจะถอดกล้องก่อน นี่นะฮะเห็นฮะเป็นด่านใหญ่มากนะครับ พูดนะครับ เดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาเข้าไปดูนะฮะการปฏิบัตินะครับการตรวจการปฏิบัติ จุดคัดกรองนะฮะ ว่าเขาปฏิบัติกันอย่างไรนะฮะทำกันอย่างไร สักครู่นะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มถอดกล้องก่อน นะฮะเห็นไหม นะการวางกรวยนะฮะ ซึ่งโอ้เป็นด่านที่ ใหญ่พอสมควรนะฮะใหญ่ด่านเขา อุปกรณ์นะฮะกรวยยาง โอ้กรวยยางก็ โอ้เยอะมากฮะเยอะมากนะครับ ครับ อันนี้นะฮะอันนี้เป็นกล้องนะฮะกล้อง CCTV นะฮะก่อนเข้าด่าน นะก่อนเข้าด่านก็จะมีกล้องนะ นี่นะชัดเจนมากนะครับก่อนเข้าด่านก็จะมีป้ายนะครับ แสดงบ่งบอกว่า ระยะ150 เมตรเข้ามานะฮะ จะบอกได้ว่ามีการ ตั้งด่านนะครับประชาชนที่ขับรถมาตรงนี้ก็จะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชม ได้ชัดเจน นี่นะฮะดู เห็นไหมฮะ นะฮะเดี๋ยวนะการตั้งนะตอนนี้จะมีไฟนะฮะ วาบวาบวาบนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกช่องทางด้านขวานะครับ ว่าด้านขวา เขาเป็นป้ายอะไรนะเป็นป้ายอะไรนะฮะ เห็นไหมเห็นไหมเป็นป้ายอะไรอ๋อป้ายจุดตรวจนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ชัดเจนมากครับ นะฮะชัดเจนมากครับนะ ชัดเจนมาก ผมจะพาเข้าไปชมนะฮะดูนะฮะลักษณะการวางกรวยนะฮะการวางกรวยนะ อันนี้ฮะเขาจะแบ่งช่องนะฮะ อันนี้จุดคัดกรองนะฮะเป็นจุดคัดกรองเบื้องต้นนะฮะ เบื้องต้นนะฮะเป็นจุดคัดกรองเบื้องต้นนะ จุดคัดกรองเบื้องต้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็มีรถของเจ้าหน้าที่นะฮะ2 คันเปิดสัญญาณไฟนะฮะ มองเห็นแต่ไกลนะชัดเจนมากครับชัดเจนมากครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปชม นะฮะเข้าไปชมดูนะฮะการปฏิบัตินะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับกล้องว่าใครเปิดไหมนะนายไหนเปิดไม่เปิดนะฮะเดี๋ยวพี่หนุ่มก็จะพา เข้าไปดูนะเข้าไปดู เห็นไหมฮะการวางกรวยนะฮะรถตาโล่นะฮะจอดอยู่2 คันนะฮะดู นี่นะฮะ คือการแบ่งช่องการจราจรนี่ชัดเจนมากนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านท่าน
ที่
ผมพูดคุยอยู่กับท่านใดครับ
นายดาบธนเดชครับ
ในดาบธนเดช
ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นของ
บกจรครับ
บกจล
กองกำกับ5ครับบกจรครับ
กองกำกับ5 บกจลนะฮะ
ครับผม
วันนี้ มาตั้งด่าน
ตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ครับ
ตรวจวัดแอลกอฮอล์อ้าวแล้วไม่บอกอะไรกันว่าอยู่ตรงไหน
อ่า
นะฮะอ่านไม่บอกแล้วกัน
ครับ
ในการวางกลวยนะฮะการอันนี้ก็คือ ตามระเบียบของ
ครับตลครับ
ตลเลยยึดเป็น
ครับ
เลยนะยึดของ
ยึดของ สำนักงานของตำรวจแห่งชาติเลยครับผม
ตำรวจแห่งชาติเลยฮะ
ครับตามระเบียบ
ครับตามระเบียบ
ที่เขา
ครับ
สั่งการมาเลยครับ
ครับโอเคครับอันนี้เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวพาผมไปชม
อ่า เชิญเลยครับเชิญเชิญเชิญครับ
ได้ด่านนะครับโอเคครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับท่านผู้ชมครับ
เบื้องต้นนะครับอันนี้
อันนี้คือ
จะเป็นชื่อนะครับของผู้บังคับบัญชานะครับ
ฮะ ครับ ครับ อ๋อ
ที่
โอ้ป้ายฮะ
ควบคุมด่านนะครับตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับอันนี้
โอ้โหอันนี้ ครับป้ายไฟ โอ้โหชัดเจนมากนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมครับดูนะฮะนี่ฮะเป็นป้ายนะครับ ที่ได้แบบมาตรฐานนะฮะชัดเจนนะฮะชื่อนะฮะผู้คุมด่านนะครับ พันตำรวจตรีทศพลนะครับจันทเสนนะฮะ นะฮะหากพบเจ้าหน้าที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบนะฮะให้แจ้งพลตำรวจตรีสุวิชาจินดาคำ ผู้กำกับจราจรนะฮะผู้กำกับผู้การใช่ไหมผู้บังคับการนะฮะจราจรโทร
ผู้การ ผู้บังคับการ
092 248 8223 นะฮะทีนี้ก็มีการร้องเรียนนะฮะเบอร์ร้องเรียนนะครับ มีเบอร์ร้องเรียนนะฮะมีเบอร์ร้องเรียนนะฮะการปฏิบัติหน้าที่นะครับ สายด่วนนะฮะ1599นะครับ ครับวันนี้ท่าน
ครับผมวันนี้ผู้บังคับบัญชาครับ
อันนี้เป็นผู้บังคับบัญชาใช่ไหมครับ
ครับอันนี้สารวัตรหัวหน้าด่านครับ
ออกมาหน้าด่านท่านทศพลจันทเสน
ครับผม ครับถูกต้องครับผม
นะฮะ อ๋ออันนี้ท่านด่านอันนี้ครับ
อันนี้เป็นรองผู้กำกับครับ
อ๋อรองนะครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตรวจสอบ ด่าน
โอ้ท่านรองมาเองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับท่านรองมาเอง
ต้องมาทุกครั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือท่านรองเนี่ยจะมาตรวจ จะมี ตรวจรอบกรุงเทพจะมีแบ่งฝ่ายกันไปตรวจ แล้วไปเยี่ยม
อ๋อ ครับ
ผู้ใต้บังคับบัญชา
คือไม่ได้ปล่อยไปไม่ได้ปล่อยปละละเลยเลยใช่ไหมครับ
ของเรา ไม่เลยครับไม่ในส่วนนี้ก็คือผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะมาให้กำลังใจ
ครับ อือฮึ
นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ครับ โอ
ชั้นผู้น้อยนะครับ
้โอ้ นะฮะ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับ
อือฮึอือฮึ ครับ
ก็
ผู้บังคับ
ครับโอ้ท่าน
จะมี
บัญชา
รอง
ทั้งระดับรองผู้กำกับนะครับมาแล้วก็ผู้กำกับ
ครับรองผู้กำกับ อืม
รองผู้การนะครับ เข้ามาตรวจนะครับ
อ๋อครับทุกด่านที่ของเราอันนี้เป็นของบกจล
ใช่ครับของ กองบังคับการตำรวจจราจรครับ
ฮะกองบังคับการ
กองกำกับการ 5นะครับ
5บกจลเนาะ
ใช่ครับ
ครับเป็นด่านปรับเมาแอลกอฮอล์ตรวจวัด
ใช่ตรวจวัดแอลกอฮอล์ครับ
แอลกอฮอล์นะครับ ครับนี่ท่านรองท่านก็อยู่นะฮะที่ด่านนะครับท่านก็ จะออกตรวจทุกด่าน
ใช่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 ครับก็คือจะออกตรวจ
จนกว่า จะ เลิกปฏิบัติหน้าที่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ท่านก็จะออกไป
ครับ
ตรวจ
อืม
ตามจุดต่างๆที่มีจุดว 43 ตรวจวัดแอลกอฮอล์ครับผม
อ๋อครับตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับอันนี้มีงานเดียวใช่ไหมฮะวัดแอลกอฮอล์อย่างอื่นมีไหมฮะอย่างอื่นตรวจมีอย่างอื่นมีไหมฮะมีตรวจอะไรบ้างไม่มี
ไม่มีครับก็อันนี้จะเน้นเป็นแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
ครับ
เป็นหลัก
ป้องกันอาชญากรรม
ครับ ครับ ท่านผม
ตรงนี้
ท่านรองอะไรนะฮะชื่ออะไรนะครับ
ครับผมพันตำรวจโทธราทิพย์กิจสิริครับรองผู้กำกับการ
ธราทิพย์ สิริ
5กองบังคับการตำรวจจราจรครับ
ครับ
ครับก็ในส่วนตรงนี้ก็สวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะครับก็
ครับ
ในการปฏิบัติงานของกองกำกับการ5นะครับ
อืม
เราจะมีแผนการตั้งจุดตรวจว 13ทุกจุด
อืม ทุกจุด
ทุกจุดทุกเดือนโดยเป็นการอนุมัติของท่านผู้การ
ครับ อืม
และการอนุมัติความเห็นชอบของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
อืมครับ
นะครับในส่วนของตั้งจุดว43 เน้นหลักก็คือ
อืม เน้นหลัก
ผู้ขับขี่และอาชญากรรมป้องกันอาชญากรรม
ผู้ขับขี่ ครับ ป้องกันอาชญากรรมด้วยนะฮะ
ด้วยครับก็ควบคู่กันไปนะครับในส่วน
ควบคู่กันไปนะฮะโอ้โหท่าน
ครับ
ท่านก็ออกตรวจทุกที่เลยที่มีตั้งจุดตรวจ
ใช่ใช่
จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ
ใช่
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
โอ้โหท่านก็ไม่ได้หลับไม่นอนนะ
ในส่วนผู้บังคับบัญชาก็จะมีตั้งแต่ระดับรองผู้บังคับการ
ครับ โอ้ทางรอง
ที่จะรองผู้บังคับการผู้กำกับการและรองผู้กำกับการ
ครับ อืม
ที่จะทำหน้าที่ ไปเยี่ยมจุดตรวจว
อื
43ในกองกำกับการ
ม ครับ
5ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็จะหมุนเวียนกันไป
อืมครับ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่
ครับ ครับ
2เพื่อแก้ปัญหาในการ
อืม
ตั้งจุดว
อือฮึ
13ไปดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยว่ามีการติดขัดมีปัญหาอะไรบ้างจะได้ช่วยกันแก้ปัญหา
อืม เรื่องอะไรบ้าง แก้ปัญหาช่วยแก้ปัญหาในเบื้องต้นนะครับโอ้ครับเพราะด่านของท่านรองนี่ก็ถือว่าเป็น
ในเบื้องต้นครับ
ที่ นำเสนอมาหลายๆที่นะฮะ
ครับ
ได้มาตรฐานมากนะครับได้มาตรฐานมากเลยฮะการว่างกลางกลวยนะฮะการ แบ่งช่องการจราจรใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นจุด คัดกรองใช่ไหมฮะตรงนี้เป็นจุดคัดกรองก่อนใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้ผมจะขออนุญาตท่านว่าเดี๋ยว ให้ท่านพาไปชมนะครับผมอยากชมว่า จะพาท่านผู้ชมไปดูว่า กล้องนะฮะ ว่าเจ้าหน้าที่เขาเปิดไหมนะฮะเดี๋ยวนี้ผมจะสุ่มนะ
ได้ครับ ได้ครับได้เชิญเลยครับเชิญเลยครับผม
ผมชี้นะผมชี้นะ โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวผม
สะดวกไปกับผมไหมฮะหรือว่าไงเชิญผู้สื่อข่าวโอเคโอเคครับ
ได้เดี๋ยวผมแนะนำไปก็ได้ครับเชิญครับพี่เชิญ
เอาผม
เดี๋ยวผมอำนวยการจราจรให้พี่พี่ไปทางไหนได้เลยครับ
เดี๋ยว ผมจะเอานายนั้นนะนายนี้นะโอเคไหมโอเคโอเคครับเดี๋ยวท่านรอง
ได้เลยครับ ได้เลยครับเอาเชิญครับพี่ครับเชิญครับทางนี้เลยครับ
ครับอันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเราสุ่มเลยนะครับว่ากล้องนะฮะ กล้อง เดี๋ยวก่อนดูหน่อยนะ มีอันนี้มีกล้องไหม
มีครับ
มีนะ
มีครับ
มีไหม ลอง
ครับ
เปิดดูอันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ on อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
on อยู่ โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อยครับดูสิโชว์หน่อย อ๋อดึงมาก่อนฮะดึงมาก่อนเปิดมาก่อนได้ไหม
อันนี้
เปิดมา เปิดมาก่อนแป๊บนึงวางก่อน ดูนะฮะว่าการ ติดกล้อง กันบอดี้ กล้องนะฮะกล้องนะฮะดูนะอ๋อนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับดูกันชัดๆนะครับดูกันชัดๆนะครับ นี่เลยนะฮะท่านผู้ชมดูกันชัดๆเลย อันนี้มีเวลาพักหน้าจอไหมฮะ มีนะฮะ อันนี้ต้องเปิดอ๋ออันนี้พักคือพักหน้าจออ๋ออันนี้พักหน้าจอเป็นชั่วคราวเพื่อ save แบตเตอรี่ใช่ไหมฮะ เราจะเปิดท่านรองครับเราจะเปิดกล้อง
ครับ
เมื่อเริ่มต้นปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมครับปฏิบัติหน้าที่ปุ๊บเราเปิดกล้องเลยใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะอธิบายครับ
คือเราจะมีการปล่อยแถว
ออกปากแถว
ในการตั้งจุดว13
ครับ
โดยถ้าจะมีหัวหน้าจุดตรวจก็คือเป็นระดับสารวัตร
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งในระดับสารวัตรเนี่ยก็คือจะทำหน้าที่อบรมปล่อยแถวและก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย
อืม อืม
ที่ปฏิบัติหน้าที่
อืม
เปิดกล้องเพื่อทำงานโดยการเป
ครับ อืมิ
ดโห
อืมเปิด
มดที่สามารถพร้อมปฏิบัติงานได้เลยตั้งแต่การตั้งจุดว13
อ๋อครับ ครับ
จนเลิกการตั้งจุดว13เราถึงจะสั่งให้ปิด
อืม อ๋อครับ
หลังจากตั้งจุดว13เสร็จเราจะเอากล้องทุกตัว
ครับ
ไป
ไป
ลงในระบบคอมเพื่อเก็บข้อมูล
อืม
ทุกตัว
ครับ
ในการปฏิบัติงานของแต่ละวัน
อ๋อห้องแต่ละวันแล้วเก็บได้กี่วันครับ
ใช่ ถึง 20วัน
20วันนะตามที่ไอ้มันนะฮะ
20วัน ตาม ระเบียบที่มีไว้ก็ 20 วัน
ตามระเบียบ20 วันนะครับโอ้ครับขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ครับ ครับ
ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ผมจะขอ ดูอีกท่านหนึ่งก็แล้วกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวขอซูมอีกท่านหนึ่งขอซูมอีกท่านหนึ่งแล้วกันว่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูเลยครับว่า
เลยครับ
ท่านเปิดกล้องนะครับท่านเปิดกล้องจริงไหมยังไงนะฮะโอเคเขาใส่ไปนะฮะรถเริ่มเยอะนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูอีกท่านหนึ่งเอาตรงนี้กันแล้วกันเอานายนี้นะนายนี้นายนี้นะนายนี้ว่า
ระวังรถ
เชิญครับเชิญ
นายนี้นะฮะนายนี้นะฮะดูนะฮะ ดูนายนี้นะฮะ ดูนาย
เชิญครับ
ดูนายนี้กันแล้วกันอ๋อตัวนี้เขียวฮะเปิด
เชิญครับ
on standby อยู่นะฮะนี่สีเขียวนะครับท่านผู้ชม
ความเคารพด้วยครับ
ครับครับโอเคครับสวัสดีครับขอชมหน่อยฮะ
ได้ครับ
ขอชม
เอากล้อง
ขอชมหน่อยเปิดออกมาเดี๋ยวฮะ
นะ ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ครับพี่
อ๋
เรา
อฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
เห็นแบบนี้
โอเค นี่นะฮะท่านผู้ชมครับนี่พี่หนุ่มจับเองนะฮะจับเองนะครับ พี่หนุ่มจับเองนะฮะ อันนี้เขาจะออนตลอดนะฮะอย่างผู้กำกับที่ได้นำเรียน ไปนะครับว่าตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมฮะตั้งแต่รวมแถว
ใช่ใช่ ใช่ตั้งแต่เอาอบรมปล่อยแถวครับแล้วก็จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ
จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ นะอบรมปล่อยแถว ครับ ครับอ๋อครับนี่นะฮะ
นะครับในส่วนนี้
ถือว่าชัดเจน
ก็อย่างที่บอกก็คือ
ครับ
พวกนี้พอ เลิกเสร็จปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
memory พวกนี้ปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยเราก็ส่งไปเพื่อ
อือฮึ ครับ อือฮึ
เก็บข้อมูล
ครับ
นะครับประมาณ20วัน
20 วันนะครับ
นะครับ เพื่อมี นู่นนี่นั่นปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยสามารถจะตรวจสอบได้นะครับในเบื้องต้นนะครับ
ครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะถามว่า
ครับผม
เวลาเราจะคัดกรองนะฮะจุดคัดกรองเสร็จปุ๊บเมื่อเจอผู้ เมาแล้วขับ
ครับผม
เราจะปฏิบัติยังไงต่อฮะ
เบื้องต้นถ้าอันนี้นะครับถ้าสมมติว่าจุดคัดกรองเนี่ยถ้าเจอ
ครับ ครับ จุดคัดกรอง
เบื้องต้นอันนี้เราจะไม่บอกว่า เมาหรือไม่เมา
อ๋อ
เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการสุ่ม
ครับ สุ่ม
ว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์หรือเปล่านะครับเบื้องต้น
ครับ
พอ เรียกแล้วปุ๊บ เข้าซ้าย
เข้าซ้ายคือเข้าช่องนี้ใช่ไหมฮะ
เพื่อ ใช่ถูกต้องครับ
เรียกเข้าช่องนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับเรียกใช้
เดี๋ยวผมจะแพนภาพนะจะแพนภาพให้คุณดูนะครับคือเรียกเข้ามาช่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คือจากจุด คัดกรองนะฮะจากจุดคัดกรองคือจุดนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อเจอผู้คาดว่าอาจจะเมานะครับก็จะเรียกเข้ามา ในช่องนี้นะครับในช่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับเข้ามาฟืบในช่องนี้เลยนะฮะเข้ามาในช่องนี้เลยนะฮะ แล้วก็ทำยังไงต่อครับเพื่อมาถึงตรงนี้แล้วฮะ
พอ
จอดตรงนี้แล้วทำไงต่อ
จอดเรียบร้อยปุ๊บหรืออะไรปุ๊บเนี่ยเราก็เชิญนะครับเชิญ
ครับ
คนขับรถนะครับ
คนขับรถ
ลงไปที่โต๊ะนะครับเพื่อตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับหาปริมาณแอลกอฮอล์จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเชิญ
อ๋อ เรามีเจ้าหน้าที่ เชิญ
นะครับลงจากรถปุ๊บหรืออะไรปุ๊บเนี่ยเราก็จะนำ
ครับ ฮะโอเคเชิญเลยครับ
ครับ
นำไปไหนครับนำไปไหนครับดูนะฮะ
นำมาที่โต๊ะนะครับ
นำมาที่โต๊ะนะฮะกองอำนวยการนะครับเป็นนี่เป็นกองอำนวยการ
เพื่อตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับส่วนนี้
ครับ นี่นะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเชิญมาตรงนี้นะครับ
มาตรงนี้ก่อนนะครับ
ตรงนี้จะเป็นจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับเบื้องต้น
ครับจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์งานพิสูจน์ผู้ขับขี่กองกำกับการ5นะฮะ
นะครับ ครับผม
มีการบันทึกภาพเคลื่อนไหวแบบดิจิตอลไว้เป็นหลักฐานเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ตามหลักสากลโอ้ชัดเจนมากครับ
ใช่ครับพี่ใช่
เมื่อ เชิญมาที่แล้วเสร็จปุ๊บเราทำยังไงต่อครับ กับ
เดี๋ยวนี้สอบถามเชิญ
ให้เจ้าหน้าที่ให้ผู้ขับขี่นะครับที่ว่า ตรวจพบแอลกอฮอล์เบื้องต้นเนี่ยลงมานั่งตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ นั่งที่นี่
เพื่อกรอกประวัติลงรายละเอียดต่างๆนะครับ
อ๋อต้องมากรอกประวัติขอใบขับขี่
ใช่ครับผม ครับผม
บัตรประชาชน
ลงรายละเอียดต่างๆว่า ดื่มมาจากที่ไหน ดื่มตั้งแต่กี่โมงอะไรเงี้ยครับผมเป็นว่าคร่าวๆแล้วก็เราก็ทำการตรวจวัดนะครับ
ครับ อืม
ว่าเกินหรือไม่เกิน ถ้าไม่เกินเนี่ยเราก็ จะให้ลงนี้ครับ เราก็จะให้ประเมิน
ประเมินอ๋อมี QR code ด้วยครับอ๋อมีประเมินตรงนี้
นะครับผมเป็นการประเมินให้คะแนน เราก็จะประเมินให้คะแนนว่า เจ้าที่ทำโปร่งใสไหม
ครับ
ด่านของเราเนี่ยมีแสงสว่างเพียงพอหรือเปล่าเจ้าที่ตรวจวัดตรงนี้ได้ทำการเปลี่ยนหลอดเปล่าอันใหม่ให้ไหม
ครับ อ๋อต้องเปลี่ยนทุกครั้งใช่ไหมฮะทุกครั้งทุกคนที่เปลี่ยนฮะอ๋อ
ทุกครั้งครับทุกคนที่เปลี่ยนที่เข้ามาครับหลอดเปล่าเราไม่ได้ซื้อครับ เราได้รับการสนับสนุนมาอยู่แล้วครับผมนะครับ
ครับ ลงตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
ทุกคนเลยต้องมาพอถ้าไม่นั่นเนี่ยเราก็จะให้เขาประเมิน
เอาโชว์ ครับ
นะครับ ผมประเมินให้คะแนนเราว่าเจ้าที่ทำถูกต้องหรือเปล่าการพูดจาหรือการ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยของเรา
คืออธิบาย
ทำดีไหมอะไรเงี้ยครับผมก็ให้เป็นคะแนนไปครับผมเดี๋ยวก็พอได้ก็
ครับอ๋อ ไม่เกินเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นรถ
ใบขับขี่ชนิดไหนบ้างครับขอ
ถ้าเป็นใบขับขี่ส่วนบุคคลนะครับผมถ้ากรณีแบบ
ส่วนบุคคล
อายุไม่ถึง 20 ใบขับขี่ชั่วคราวนะครับใบขับขี่ขาดต่อเกิน1
อืม อืม นะ
ปีขึ้นไปนะครับผมนะครับหรือใบขับขี่ที่ใช้แทนกันไม่ได้เช่นเอารถมอเตอร์ไซค์มาขับรถยนต์อย่างนี้
อืม ครับ
ปริมาณแอลกอฮอล์ได้ไม่เกิน 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นใบขับขี่อย่างชนิด 5 ปีนะครับผม
ใบขับขี่ 5 ปี
ตลอดชีพ
ตลอดชีพ
นะครับหรือไปชนิดที่2ที่3อะไรที่มาขับรถนั่งนะครับผมหรือรถส่วนบุคคลพวกนี้ได้ไม่เกิน
อืม
50ครับผมนะครับ
อ๋อไม่เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกินแล้วจะทำยังไงต่อครับ
ใช่ครับผมครับ เกินถ้ามุดเป่ามาเกิน
ถ้า กระเป๋าเกินอ่ะเกือบเกินอ่ะดูนะ
ถ้าเกินผมก็จะต้องส่งให้เจ้าที่บันทึกข้อมูลนะครับส่งทำบันทึก
อ๋อเท่านี้ ท่านดู ทำบันทึก
เพื่อส่งไปพบพนักงานสอบสวนที่สน.
อ่า
บางนาท้องที่เกิดเหตุครับผม
แล้ว แล้วก็ใช้กล้อง
ใช่ครับผมเราก็ต้อง
ตาม ข้อมูล
เมื่อบันทึกเสร็จเนี่ย
พรบอุ้มหาย
ปุ๊บเราจะให้มาเชิญมานั่งตรงนี้เพื่อลงลายมือชื่อหรืออะไรเนี่ย
นั่งตรงนี้ก่อน ลงลายมือชื่อ
ผมก็จะ อะไรนะครับเขาเรียกว่า ให้ข้อมูลเบื้องต้น
อืม
แนะนำนะครับผมว่าจะต้องติดต่อญาติทำยังไงได้นะครับผมนะครับ
แนะนำ ติดต่อญาติอ๋อครับ
ตามขั้นตอนของกฎหมายไปเลยนะครับผมนะว่าคุณมีสิทธิ์จะต้องทำอะไรได้มั่งพบญาติ
ครับอืมอืม ครับ
รักษาการเจ็บป่วยโดยทันทีหรือว่าพบปรึกษาทนายความอะไรพวกนี้ไปเลยนะครับผมนะครับ
อืม
เราจะต้องถ่ายวิดีโอทุกขั้นตอนนะครับเพื่อตั้งแต่การจับกุม
ต้องแจ้งสิทธิ์ ที่ดีโอ ครับรับจับกลุ่ม
จนไปถึงส่งมอบพนักงานสอบสวนที่สน.
มันสอบสวน
ท้องที่เกิดเหตุครับผม
ที่ท้องที่เกิดเหตุท้องที่
ใช่ครับ
ที่รับผิดชอบ
อย่างวันนี้ส่งที่บางนาก็ต้องไปที่บางนา
ครับ ครับ
อย่างสมมติว่า แผนของเราสมมติอย่างวันอื่นอยู่แถวเพชรเกษมหรือว่าประชาชื่นเราก็ต้องส่งตามท้องที่นั้นๆไปครับผม
อืมครับอย่างนี้นะครับคือ เครื่องเราที่ตรวจวัดกันทุกวันนี้นะฮะ
อ๋อ
มีการ calibrate ไหมใบ
ใบคาลิเบต
ไป
calibrate มีไหมฮะใบ
นะครับได้ครับผม
โอเคนี่นะฮะ
อันนี้คือ
เชิญครับ
เขาเรียกว่า ใบ calibrate หรือว่าใบรับรองผลการสอบเทียบนะครับเครื่องวัดแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดนะครับ
อืมอืมอืม ครับ ครับ
โดยวิธีการเป่าจากลมหายใจนะครับ จากสำนัก รังสีและเครื่องมือแพทย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับผมนะอันนี้ใบของเราถูกต้องนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ให้สังเกตก็คือว่า ใบนี้จะมีเลขนี้เลย นะครับไลออนนะครับ SD 400หมายเลข28821นะครับซึ่งตรงกับตัวนี้ครับผม
อ๋อ โอ้ตรงกันเลยกับตัวนี้ดูยังไงฮะโอ้ดูตรงนี้
ครับผม 28821นะครับผม
อ๋อนี่ฮะ 28821
ครับผมอันนี้ใบตัวนี้มีอายุการใช้งาน
อ๋อ 8821
ต้น6 เดือนนะครับผมนะครับ
6 เดือน
ก็นี่ครับ ไปสอบเทียบเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมนะ
อ๋อ 17กรกฎา
ครับผมที่ผ่านมาเนี่ยก็รับไป6 เดือนก็จะหมดอายุ
คม 66 ที่ผ่านมา 6 เดือนก็หมดอายุ อ๋อ
วันที่ 16 เดือน 1 ปี 67 เลยครับผม
โอ้ครับครับครับ
ทุกเครื่องครับที
อืมอืม่อืม
ตรวจวัด
อืม
แอลกอฮอล์ไม่ว่าเฉพาะในนครบาลทั่วประเทศครับต้องมีใบพวกนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าไม่มีใบนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะครับผม
ครับ อืม อืม ครับ อืม ไม่ถูกต้องนะ
ใช่ครับใบนี้ต้องออกจากนี่ครับผม
ครับ
จากกระทรวงสาธารณสุขครับผมครับ
อืมครับครับนี่ก็รวมผม
ว่ามีค่าเท่าไหร่มีค่าเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับผม
ครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่ฮะทีนี้
ต้องมีทุก ครับผมครับผม ครับพี่ได้ครับผม
อ่า เดี๋ยวอันนี้ฮะ ครับนะฮะชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับเอ๊ะตอนนี้พี่หนุ่มก็อยากรู้ว่า ในการตั้งด่านเนี่ยครับแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะ ในการตั้งด่านแต่ละครั้งเนี่ยก็อยากรู้ว่าผู้สื่อข่าวก็อยากรู้ว่า
ครับ
มีคำสั่งจริงไหม
ครับครับครับ
มีคำสั่งจริงไหม
อ่าครับครับผม
ฮะ อันนี้สามารถแสดงโชว์ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ได้
มาตรา 9 วงเล็บ4
ได้ครับได้ได้ได้เบื้องต้นเดี๋ยว
นะฮะ โอเคขอชม ฮะโอเคเดี๋ยว
อ่า
ครับ
อันนี้เดี๋ยวให้ผู้บังคับบัญชา
ครับผู้บัญชาอธิบายนะฮะ
อธิบายอีกทีนะ
อันนี้เราไม่ถ่ายครับโอเคครับผมครับผม
ไม่ให้ถ่ายยังไม่ให้ถ่ายนะครับ มีให้ดูเฉยๆครับอันนี้เป็นคำสั่งนะครับจาก
ให้ดูเฉยๆนะครับโอเค ครับอันนี้เป็นคำสั่งนะครับ
ครับจากกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับ
คำสั่งครับ ครับเดี๋ยวถ่ายไกลๆนิดนึงนะฮะเขาจะได้เห็นครับ โอเคครับเห็นแล้วครับท่านผู้ชมเห็นแล้วนะต่อเลยครับต่อนะฮะนี่นะฮะนี่ฮะ
ครับในการตั้งจุดตรวจแต่ละวันเราก็มีแผนมาตามแผนนะครับ
จะเป็นหนังสือครับ ครับ โอ้นี่เอกหนังสือคำสั่งเรียบร้อยครับ
ครับ แผนว่าวันนี้เราตั้งที่ไหนอะไรยังไงครับจะระบุมาชัดเจนครับ
ครับครับ โอเคครับนี่ฮะถือว่าชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะในการปฏิบัตินะฮะขั้นตอนนะฮะ1 2 3 4 5ก็ จนถึง การจับกุมแล้วก็คำสั่งนะครับก็มีให้ดูฮะมีให้ดูเรียบร้อยนะฮะมีดูเรียบร้อยนะฮะนี่ครับเครื่องคาลิเบตนะฮะเอกสาร ก็ถือว่า ครบนะฮะท่านผู้ชมครับ โอเคฮะในนี้ทางผู้บังคับบัญชาก็ได้มา ตรวจเยี่ยมนะฮะ จนกว่าภารกิจจะสำเร็จเอ๊ะ วันหนึ่ง ท่านรองมาด่านหนึ่งด่านเดียวครั้งเดียวใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
ก็คือ
ด่านละหนึ่งครั้งเหรอหรือว่าไงนะเรามาตรวจ
เดี๋ยว
ด่าน
ในการตรวจ
ในการตรวจ
ว43 เนี่ยทั่วกรุงเทพเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ของผู้บังคับบัญชาแต่ละหนึ่งท่านเนี่ยบางทีอาจจะตรวจไม่ครบทุกจุดเพราะด้วยของช่วงเวลา
อืม ครับช่วงเวลา
เพราะบางทีเวลาพอไปแต่ละจุดมันอยู่ไกล
ครับ ครับ
ก็พยายามตรวจให้ครบทุกด่าน
อืม
อาจจะเป็น2 วัน 2 วันก็คือมีเวลาวันหรือ2
ครับ ครับ
วัน
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยจะตรวจไม่ครบแต่จะเวียนให้ครบทุกด่าน
ครับ ครับ
ภายใน1 อาทิตย์เนี่ยอาจจะ
ครับ
วนถึง รอบถึงรอบหรือ2 รอบ
มองสองรอบ ครับ
โดยปกตินะครับ
โดยปกติครับ
แต่ก็จะไปตรวจทุกด่าน
ครับ
เพื่อดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ครับ
2แล้วก็ให้ขวัญกำลังใจ
อืมครับ
กับผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับ
เพื่อความอุ่นใจในการปฏิบัติหน้าที่
หรือ ครับ
3ก็ช่วยดูเรื่องของการปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของรถติด
อืม อืมฮึครับ
ปัญหาเรื่องของการ ตั้งจุดตรวจปัญหาเรื่องของการวางกรวยอะไรซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
ครับ อืม อืม
ประจำเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนการปฏิบัติอยู่แล้ว
ครับ
เขาจะปรับแผนหน้างานตลอด
อืมฮึ
ตามกายภาพของพื้นที่ที่ตั้งจุดว43
อืมครับครับท่านรองครับโอเคครับนี่ฮะชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับถือว่าชัดเจนมากนะครับอันนี้เป็นด่านของ
ครับผมครับผม ครับผม
กองกำกับการ5นะครับบกจรนะฮะก็มีทางท่านรองนะครับท่านรองก็ได้มาตรวจนะฮะทุกด่านนะครับที่เป็นห่วงเวลาเนาะว่า
ใช่ใช่ครับ
จะ ยังไงบ้างใช่ไหมแต่พยายามไปทุกด่านนะฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ในด่านของเรานี่ก็เป็นจะมีท่านพลตำรวจตรีนะครับทศพล จันทเสนนะฮะเป็นผู้คุมด่าน ขอชื่ออีกทีหนึ่งอันนี้เป็นหัวหน้าชุดใช่ไหมฮะหัวหน้าชุดนะครับท่าน
ใช่ครับผม นายดาบธนเดชครับสุภายกุลครับผม
โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในหน้าบริเวณกองอำนวยการนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ข้างหลังผมก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับท่านรองนะครับแล้วก็ท่าน สารวัตรนะครับอยู่นี่ครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามนะครับแฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับทุกท่านนะครับนี่ภรรยา หัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรม รายงาน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับครับ